ห่อหมกไหมคะห่อหมกไหมคะทานกับข้าวน่าจะอร่อยคุณผู้ชมน้ำปลาคือเขาที่เด็ดจริงของจริง
บางคนใส่สองกระบวยเลยแล้วแต่
ให้พิธีกรชิมหกหน้าเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เนื้อกุ้งนะจ๊ะ
แกะได้เลยค่ะแมงดากับรวมค่ะเจ๊ คุณคะเรามาอยู่แถวๆตลาดสำเพ็งค่ะเรามารอร้านห่อหมกร้านหนึ่งที่เป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่ขายมาในตลาดนี้ประมาณ30 ปีแล้วเขาขายได้เป็นหลักหมื่นห่อ เจ๊สีนะแล้วก็จะแบบเข็นห่อหมกมาขาย เจ๊จ๋าจอจ้าจอจอจอในขณะที่เราเรียกก็คือลูกค้าสอนลูกค้าซื้อเลยจ้า
ปูมีกุ้งมีปลาแมงดาปลาหมึกรวมจ้ะ
เคยทานมาก่อนไหมจ๊ะ
เคยทานแต่ว่านานแล้ว
เคยทานแล้วรสชาติเป็นไงจ๊ะพี่ร้านนี้
อร่อยค่ะ อร่อย
ส่วนตัวชอบทานเป็นแบบอะไร
ชอบรวมกับไข่แมงดา
รวม โอเค โอ้ย
รวมมิตรอะไรแมงดาเหรอลูก
ใส่ไปแล้วจ้าสองคนสอง
ไม่รวมมีอันนี้แมงดาจ้ะลูก
อ๋อ
มันมี
อันนี้แมงดาคุณผู้ชมนี่ไงมีไข่แมงดาอยู่นี่แล้วก็อันนี้เป็นรวม
ไข่สองใบเหรอจ๊ะ
ไข่สองใบโอ้โหความชำนาญในการปอกไข่รวดเร็วมากรับอะไรคะคุณน้า
ค่ะ
ข้าวเปล่าเหรอคะ
เอา10 บาทพอแล้วจ้ะ เดี๋ยวรวยไว
เอา10 บาทพอทำไมนะเดี๋ยวรวยไว
เดี๋ยวรวยไว จ้าสวัสดีค่ะ
คนทักทั้งซอยขายมา30 ปีแล้วใช่ไหมเจ๊
30 ปีคือ20พอ
อ่ะ 20
บอก20พอละ บอกเยอะ
เจ๊ขายแล้วทำไมถึงมาอยู่ๆมาขายห่อหมกจากแบบเหมือนทำทุกอย่าง
มีเฮียคนหนึ่งเขามาทำนี่ลงทุนให้ทุกอย่างเลย
อ๋อ จ้ะแล้วก็ขายแบบนี้มาตลอด20
ห่อหมก
ปีอ่ะทำไมไม่ไปขายในร้านนะคะเจ๊
ที่นี่ค่าที่แพงมากเลยเข่งขายอย่างนี้ได้ทั่วประเทศเลยไง
ไม่เคยปล่อยมือให้คนอื่นมาเข็นเลยนะเข็นอยู่คนเดียว
มีลูกๆมาค่ะแต่มาก็สู้เจ๊ไม่ได้เขาจะอยากเจอเจ๊คนเดียว
อยากเจอเจ๊เรามาเป็นลูกมือเจ๊ไป
นายนู้นเลย
เราเข้านู่นนะคะ คุณค่ะ เจเขายุ่งมากค่ะดิฉันก็ช่วยเขาเข็นขายด้วยจ้ะ
จ้ะอาเชิญขอโทษนะ
อุปกรณ์ก็คือต้องทำทุกอย่างตั้งแต่ปิ้งห่อหมกไปด้วยอ้าวแม่เขาไปแล้วจ้ะ เจ๊หนูมาช่วยมา หนักไหมอะคะ
ไม่หนักไม่หนักใช้ล้ออย่างดี
อ๋อซอยนี้หนูไม่ค่อยได้มาเนี่ยปกติคนเยอะมาก
ซอยนี้ซอยสำเพ็ง
ซอยเพลงนะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเยอะแล้วตั้งแต่โควิดมา
ห่อหมกไหมคะห่อหมกไหมคะ
ห่อหมกไหมคะ
นี่คือเซเลบสำเพ็งของแท้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โทษนะคะขอโทษค่ะ
ระวังรถนะลูก
ได้ค่ะ เราตรงไหนคะเจ๊
เจ๊แมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปได้เก่งด้วยเก่งเป็นด้วย
นี่คือเซเลบย่านสำเพ็งเป็นแม่ค้าเซเลบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ยในนี้มีอะไรบ้างเจ๊อะ
ตอนนี้มีน้ำปลาทีเด็ดของร้านกินแล้วลืมไม่ลง
ลืมไม่ลงแต่ลืมเจ้าของร้านไหม
มีน้ำปลา ไม่ลืมจ้ะ
อ๋อไม่ลืมโอเค
มีข้าว
จ้ะ
นะแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็น้ำปลาจ้ะ
มีแค่นี้เนาะห่อหมกไข่ต้มน้ำปลาข้าว
แล้วก็ข้าวหมูทะเลจ้ะ จ้ะ พีชเนี่ยชุดละ40 บาท
40 บาท
ขาย ไม่แพงไม่เคยขึ้นราคาใครจะเอาข้าวเยอะเท่าไหร่ก็เอาหยวนไป
อยากกินข้าวเยอะเท่าไหร่บอกเดี๋ยวเจ๊จัดให้แต่ทีนี้หนูเห็นห่อหมกมันมีหลายอย่างมากเจ๊มันมีค่ะ
บอกได้เลย มันมีหกหน้า
มีหกหน้าไม้กลัดแบบนี้นะคะจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นไส้อะไรบ้าง
จ้ะ ที่ดูมาแสดงว่าไม้ไหม้อันนี้ปู
นี่ปูคุณผู้ชมปู
นี่เนื้อปู ปลาอินทรีนะลูกปลาอินทรี
อันนี้ปลา เห็นบอกว่าวัตถุดิบก็คือเลือกมาอย่างดี
เลือกมาอย่างดีอามะนาวจ้ะของอามะนาว
ค่ะ ประจวบคีรีขันธ์เท่านั้นมาจากแหล่งวัตถุดิบเลยคุณผู้ชม
ใช่แหล่ง คืออันนี้ปลาหมึกนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะมีทั้งปูทั้ง
กุ้ง
กุ้ง
ปลาปลาหมึกแมงดาแล้วก็รวมมิตร
ปลาปลาหมึก รวมมิตรนี่มีกี่อย่างอะคะเจ๊เนี่ย
รวมมิตรใส่หลายอย่างเลยแต่ยกเว้นแมงดาไม่ใส่
อ๋อ คือวิธีการขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นทานกับข้าว
ใช่
ทานเปล่าๆก็ได้คุณหงหน้าที่ว่ามันเยอะมากนะ ห่อหนึ่งขายเท่าไหร่นะคะเจ๊
ที่มา 25 4 แถม 1ให้ลูกค้าจ้ะ
25 บาท4แถม1ก็เท่ากับ
5 ห่อ
5 ห่อร้อย 5ห่อ101
แล้วเสร็จแล้วอะไรกุ้งต่อไหมคะลูก
กุ้งเจ๊มันเยอะมากเลยนะเนี่ย
กุ้ง เขาก็ต้องหกหน้าต้องให้ลูกค้า
ให้พิธีกรชิมหงหน้าเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เนื้อกุ้งนะจ๊ะอันนี้กุ้งนะ
อ๋ออุ้ยน่ากินนะคุณแต่ทีเด็ดเขาคือต้องกินกับน้ำปลาแกะได้เลยค่ะแมงดากับรวมค่ะเจ๊
เนื้อกุ้ง ใช่แมงดามานะ
คุณผู้ชมค่ะเราเห็นตัวอย่างครบทุกหน้าแล้วนะคะสำหรับห่อหมกร้านนี้แต่ว่ามันต้องทานกับทีเด็ดก็คือน้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็กินข้าวง่ายๆบางทีลูกค้าที่นี่ก็มานั่งรออยู่แล้ว
จ้ะ
เวลาจะกินก็ใส่กล่อง ใส่กล่องราดน้ำปลา40 บาทได้เยอะ
น้ำปลาเจ๊คือเจ๊ราดเยอะมากแล้วคือเจ๊ไม่กลัวเค็มเหรอจ๊ะ
ไม่เค็มจ้าลูกค้าชอบแบบนี้บางคนใส่สองกระบวยเลยแล้วแต่ชอบ
หรอแล้วมันแบบไม่เค็มเหรอเจ๊ไม่วิธี
แต่ข้าวฟูๆไงข้าวฟูๆ
อ๋อใส่ข้าวเยอะๆอย่างงี้
ข้าวเยอะๆฟูๆหน่อยยังจะ
มันมีสูตรไหมจ๊ะ
ใส่หอมแดงหอมแดงก็ต้องหอมแดงใหญ่ๆหน่อย
หอมแขกงี้
หอมแขกแล้วเรามีวิธีของเรา
อ๋อมีมะนาวมีอะไรอย่างงี้ด้วยคุณผู้ชมทีเนี้ยนั่นคือการชิมนั่นเอง
มีมะนาวใช่ ค่ะเอาละ
แล้วเชียร์ก็จะชิม ผงหน้า
จะเอาข้าวป่ะคะ
ฮะไม่ต้องข้าวก็ได้ไหมทานเปล่าๆได้ไหมเจ๊
แล้วก็ชิมเลยลูก
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาชิมแล้วน่าทานมากห่อหมกเพราะเป็นห่อหมกที่เอามาย่างนะคะเราก็จะหอมมาก เราก็จะชิมไข่แมงดาก่อน ในส่วนของเนื้อห่อหมกนั้นก็จะมีเครื่องแกงที่ดูเข้มข้นมากนะคะสีของเครื่องแกง เนื้อเขาว่าเนียนห่อหมก ถึงเครื่องแกงแต่ไม่ได้เผ็ดจัดจัดมากนะเพราะว่าห่อหมกมันก็จะต้องทานคู่กับน้ำปลาไข่แมงดาน่ากินมากเลย เราชิมตรงไข่แมงดา อันนี้เป็นกุ้ง texture เหมือนกัน แต่ว่าจะเปลี่ยนตัวของวัตถุดิบ ก็คืออาหารทะเลที่ใส่ไปอันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกก็จะเป็นชิ้นแบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็แบบ มันมีความครบเครื่องในเรื่องของเครื่องแกง เจไม่อยู่ขโมยราดน้ำปลามันเด็ดจริงหรือเปล่าต้องกิน มันต้องชิมไงให้รู้ไง ก็น้ำปลาไม่เค็มใจคือคิดว่าน้ำปลาจะเค็มมากไม่ ทานกับข้าวน่าจะอร่อยคุณผู้ชมน้ำปลาคือเขาที่เด็ดจริงของจริงเครื่องแกงเขาจัดจ้านส่วนอันนี้นะคะ texture จะเหมือนกันคุณผู้ชมแต่เพียงแต่ว่าตัวของ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือวัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลนะคะซึ่งเจ๊คัดสรรมาจากประจวบคีรีขันธ์เท่านั้นจ้ะ โอ้ยอยากกินข้าวเลยอะ คุณค่ะมันเด็ดมากค่ะต้องทานกับข้าวร้อนๆแล้วก็ทานคู่กับไข่ต้มอีกสักหน่อยนะเจ๊มันแบบมันจะฟินมากมันเป็นกระแสมากคือมาต่อคิว
ต่อคิวจ้ะแล้วก็ตามหาร้านอยู่แถวหลังจักรวรรดิค่ะ
อ๋ออยู่แถวหลังจักรวรรดิก็คือเป็นร้านเล็กๆแวะมาหาที่ร้านกันได้นะคะแล้วเบอร์ติดต่อเจ๊ขา
จ้ะ096
ค่ะ
089 6564
โทรมาเลยบอกเจ๊สีอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้
ใช่จ้ะ
จะแวะมาซื้อห่อหมกก็ได้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วเจ๊ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
คือ24 ชั่วโมงเลยอะ
จ้ะ
เราร่วมแค่นั้นเลย
โอ้โห
เราร่วมทีเดียวเลยใช่ค่ะ
เป็นห่อหมก 24 ชั่วโมงคุณผู้ชมแวะมาหาเจ๊สีได้นะคะแต่วันนี้ได้มาเป็นลูกมือเจ๊สีก็รู้แล้วว่ามันก็มีความเหนื่อยพอสมควรสำหรับการที่ขายห่อหมกแบบนี้แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยทุกคนก็เจอปัญหากันหมดแต่ก็ขอให้เจ๊สีผ่านไปได้นะคะวันนี้ขอบคุณเจ๊สีนะคะ
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆจาก True Shopping มาฝากกันค่ะ True Shopping ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณ ชวนฟินกับคอนเสิร์ตออนไลน์ศิลปินระดับตำนานจากแดนกิมจิ พักยูชอน ใน 2021 พักยูชอน Valentine Live in Bangkok 13 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 18 นาฬิกา ผ่านแอปพลิเคชัน Flock Plus ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง www.ticketmelon.com Facebook Ticketmelon Line @ticketmelon หรือติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook K-POP Online Event ค่ะ
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า